ตามกฎหมายตามอำนาจที่มีนะครับ เราได้เตือนแล้วสื่อมวลชนก็เห็นแล้วว่าเมื่อกี้เนี่ยเหตุการณ์ไม่ได้จบลงแล้วนะฮะ แต่แกนนำยังปลุกปั่นที่จะไปที่สน.พญาไทอีก แสดงว่าไม่ยอมรับในการดำเนินการของรัฐผมไม่อยากจะมองให้เป็นมุมการเมือง อยากจะให้มองเป็นมุมของการป้องกันโควิดในมาตรการตรงนี้ให้เต็มที่
เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนข้อกำหนดนะที่ออกตามพรกฉุกเฉินที่ห้ามการชุมนุมห้ามการจัดกิจกรรมห้ามอยู่ในที่แออัดนะครับหรือมั่วสุมกันนะครับโดยที่มีความเสี่ยงจะแพร่ระบาดของเชื้อโรคเจ้าที่จึงมีความจำเป็นที่ต้องควบคุมไปไปสอบสวนนะครับ
เราได้ย้ำเตือนแล้วว่า ตรงนี้เนี่ยมันผิดพรกฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้ได้จับกุมไปสองรายแล้วนะแล้วทางมวลชนก็ยังไม่ยินยอม ยังจะฝ่าฝืนจะไปที่สน.พญาไทเพื่อจะไปกดดัน ซึ่งถ้าเป็น
ความชัดเจนในเบื้องต้นที่เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนข้อกำหนดนะที่ออกตามพรกฉุกเฉินโดยเฉพาะยิ่งในประเด็นที่ห้ามการชุมนุมห้ามการจัดกิจกรรมนะครับหรือว่าห้ามอยู่ในที่แออัดนะครับหรือมั่วสุมกันนะครับโดยที่มีความเสี่ยงจะแพร่ระบาดของเชื้อโรคซึ่งท่านทราบอยู่แล้วว่าช่วงนี้เองนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครเองก็เป็นพื้นที่พื้นที่พิเศษนะครับที่มีการประกาศเอาไว้เมื่อแล้วการดำเนินการทำกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาก็มีความชัดเจนนะครับจึงเจ้าที่จึงมีความจำเป็นที่ต้องควบคุมไปไปสอบสวนนะครับในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของข้อกำหนดนะครับเดี๋ยวให้ทางทางท่านผอ.เขตได้ขยายความอีกครั้งนึงครับ
คือณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะพื้นที่กรุงเทพมหานครเราเนี่ยถือเป็นพื้นที่ที่ถูกควบคุมสูงสุดนะคะในมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งทุกเขตของกรุงเทพมหานครเนี่ยจะต้องดำเนินการนะคะในเรื่องมาตรการดังกล่าวอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องเพื่อให้การป้องกันโรคโควิดนะคะมี สถิติที่ลดลงนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ห่วงใยนะคะผู้ที่จะทำกิจกรรมต่างๆผู้ชุมนุมต่างๆเพราะว่ามาตรการของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างและการลด ลดการรวมกลุ่มการชุมนุมตามประกาศที่กรุงเทพมหานครได้ประกาศลงนะคะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจว่าตอนนี้นะขณะนี้สถานการณ์ปัจจุบันนี้ความปลอดภัยในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพอนามัยของทุกคนเพราะฉะนั้นการลดการรวมกลุ่มกันได้จะเป็นความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะก็กรุงเทพมหานครนะคะก็ห่วงใยตรงส่วนนี้ค่ะ
ท่านค่ะขอถามเพิ่มเติมว่าเห็นมีน้องบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่ปล่อยตัวกลุ่มผู้ชุมนุมสองคนที่จับไปภายในสองชั่วโมงจะยกระดับการชุมนุมขึ้นนะคะท่าน
แนว ครับตรงนี้ต้องต้องต้องชี้แจงว่า เป็นเรื่องที่ทางกลุ่มเนี่ยพยายามที่จะฝ่าฝืนนะฮะเราได้ย้ำเตือนแล้วว่า ตรงนี้เนี่ยมันผิดพรกฉุกเฉินนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ได้จับกุมไปสองรายแล้วนะแล้วทางมวลชนก็ยังไม่ยินยอม ยังจะฝ่าฝืนจะไปที่สน.พญาไทเพื่อจะไปกดดัน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่าไม่ยอมรับในมาตรการการป้องกันและเป็นไปตามกฎหมายของบ้านเมือง ตรงนี้เนี่ยถ้าทำผิดนะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ก็ต้องดำเนินการตามตามกฎหมายตามอำนาจที่มีครับ เราได้เตือนแล้วสื่อมวลชนก็เห็นแล้วว่าเมื่อกี้เนี่ยเหตุการณ์ไม่ได้จบลงแล้วนะฮะ แต่แกนนำยังปลุกปั่นที่จะไปที่สน.พญาไท แสดงว่าไม่ยอมรับในการดำเนินการของรัฐผมไม่อยากจะมองให้เป็นมุมการเมือง อยากจะให้มองเป็นมุมของการป้องกันโควิดในมาตรการตรงนี้ให้เต็มที่ท่านผอ.เขตก็บอกเลยว่ากทมเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดนะครับ ในเมื่อพูดกันไม่เข้าใจชี้แจงแล้วไม่ไม่รับฟัง ไม่ยอมรับในข้อกฎหมายตรงนี้ ตำรวจเราในฐานะผู้รักษากฎหมาย จำเป็นนะครับต้องดำเนินการตามมาตรการอย่าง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 เต็มที่นะครับ นี่เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย กำลังของร้อยคอฝเราได้พร้อมนะ หากคุณไปก่อความวุ่นวายหรือว่ารวมกลุ่มกันในลักษณะที่อนุสาวรีย์ชัยตรงนั้นอีก ก็ต้องมีการจับกลุ่มอีกนะตรงนี้ก็ขอให้สื่อมวลชนแล้วก็ ทางพวกเรานะพี่น้องเนี่ยเข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเราต้องการทำเพื่ออะไรเจตนาเพื่ออะไรนะครับต้องชี้แจงตรงนี้ให้ทราบชัดเจนเลยครับ
การบังคับใช้กฎหมายวันนี้ค่อนข้างเด็ดขาดหลังจากนี้จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นวิธีการในการจัดการกับการมีการชุมนุมมั่วสุมในลักษณะแบบนี้อีก เป็นมาตรฐาน
คือ มันมีสิบมาตรการของกทมนะ และมีประกาศชัดเจนว่ากทมเป็นเขตเฝ้าระวังสูงสุด และ เราไม่ได้ดำเนินการเคสนี้เป็นกรณีแรก ที่มีการจำหน่ายกุ้งที่สนามหลวงเราก็ดำเนินการในเรื่องพรกมาแล้ว มีการประชาสัมพันธ์มีตัวอย่างชัดเจนแล้ว ถ้ายังจะมีเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกก็ต้องดำเนินการตามนี้มาเป็นมาตรฐานครับ
การรวมตัวกันในวันนี้ไม่ได้มีการขออนุญาต
ในพรกนี้พรบชุมนุมสาธารณะจะไม่บังคับใช้นะครับใช้เป็นการตามพระราชกำหนดครับจะไม่มีการแจ้งการชุมนุมเพราะในพระราชกำหนดกำหนดชัดเจนว่าห้ามชุมนุมในลักษณะที่แออัดและซุ่มเสี่ยงที่จะแพร่ระบาด นอกจากจะผิดพรกแล้วเนี่ย ยังผิดพรบควบคุมโรคอีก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 พรบนึงนะครับ ก็ต้องขอประชาสัมพันธ์ว่ากิจกรรมใดๆในห่วงนี้ ขอให้พี่น้องนะ ผ่านห่วงโควิดไปก่อนนะครับผมผมต้องใช้ว่าขอร้อง เจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่อาจที่จะละเว้นที่จะไม่ปฏิบัติในการจับกุมได้นะไม่อาจที่จะละเว้นที่จะไม่ปฏิบัติในการจับกุมได้นะครับไม่อาจที่จะละเว้นที่จะไม่ปฏิบัติในการจับกุมได้นะครับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่อาจที่จะละเว้นที่จะไม่ปฏิบัติในการจับกุมได้นะครับ ชัดเจนนะครับ